ช่วงนี้ทนกระแสไม่ไหว ลุงขอท้ามากำไก่ ก็เลยชวนคุณลุงมากำไก่ค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้าน yamachan ที่ The Rest Area นะคะ ก็จะไปกำไก่กับลุงกัน นี่เลยค่ะ โปรโมชั่น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้น หนึ่ง ชิ้น สิบ ชิ้นหรือ สิบห้า ชิ้นก็ได้นะ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเอง รอบนี้เราก็ให้คุณลุงของเรากำไก่ให้ค่ะ มือคุณลุงก็อาจจะตะมุตะมิไปนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้ไปกินราเมงมา ก็เลยกำสองคนไม่ไหวก็ขอกำคนเดียวไปก่อนละกัน แล้วลุงก็ได้มา เก้า ชิ้นค่ะ นี่เลยไก่ที่เราได้มาค่ะ หืมหอมมาก ไปค่ะไปกินกันดีกว่า รอบนี้สั่งทาโกะวาซาบิมาทานคู่นะคะ ตัดเลี่ยนไปได้นิดนึง ไก่มาแบบร้อนมากเลยค่ะ จะกินให้อร่อยก็หักปีกแล้วก็ดูดชูบไปเลยค่ะ แบบอืมร้อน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 มาก ดูควันสิคะควันขึ้นเต็มเลยว่าช่วงเนี้ยใครอยากกำไก่กับลุง ก็ไปกันได้ที่ yamachan ทุกสาขาเลยนะ โปรโมชั่นนี้เขาอยู่ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ไปกำไก่กับลุงกันค่ะ